ผมไปอินเดียมาประมาณ 3 สัปดาห์ เมื่อปีที่แล้วนู้นเขาได้ประมาณเกือบ 700,000 ตัน ปีนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาไม่ถึงแน่นอน นะครับ อาจจะลงประมาณสัก ถ้า 20 หรือ 30% นะถ้าอันดาประเทศไม่ฟื้นขึ้นมานะครับ เพราะว่า แล้วผมก็คิดว่าโอกาสฟื้นยาก เพราะว่ากว่าเขาจะปรับตัว กว่าเขาจะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกปัญหาเรื่อง environmental impacts หรือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการสุขาภิบาลน้ำในระบบปิด ทำไมต้องทำเราไม่ได้ไม่มีน้ำใช้นะครับ น้ำเราเยอะ แต่ทำไมเราต้องเสี่ยงเอาน้ำที่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรเข้ามาทำให้กุ้งเราเสียหาย นะครับแล้วถ้าทุกคนคิดแบบนั้นเหมือนกันหมด ทุกคนพยายามที่จะไม่เอาน้ำเหล่านี้ออกไปนะครับ ใช้ของตัวเราเอง ซึ่งมันมีวิธีการที่ทำได้ โดยไม่เอาความเสี่ยงข้างนอกเข้ามา การต่อสู้กับ ESP กับขี้ขาวต้องใช้น้ำครับ ผมบอกได้เลยต้องใช้น้ำ เพราะฉะนั้นถ้าต้องใช้น้ำแล้วเราใช้น้ำในระบบเราเอง ไม่ไปเอาน้ำข้างนอกมาวุ่นวาย โอกาสที่เราจะเสียหายก็จะต่ำเราตรวจกุ้ง ไม่ใช่ตรวจกุ้งครับ ตรวจทุกอย่างเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ในตะกอนในดิน ในคลองส่งน้ำใน PE ในใยฟู ใต้พลาสติก เราพบว่า ESP เต็มไปหมดทุกที่นะครับ ในปีที่แล้ว ซึ่งตกใจมากว่ามันมีอยู่อย่างนี้แล้วนะครับ ในสิ่งแวดล้อมของเรา ตรวจตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ปริมาณกุ้งที่เป็นเชื้อแบคทีเรียแอปเพนในใยฟู ในคลอง ในตะกอนใต้พลาสติก สิ่งที่ดูดออกมานะครับ สิ่งที่ดูดออกมาเนี่ยเรื่องใหญ่ทั้ง ESP ทั้ง EMS ถ้าดูดออกมาแล้วลงคลองอันนี้จบนะครับ ทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นหมดทำ PCR mapping คุณจะเห็นว่าแอปเพน คงอยู่ ตอนหน้าร้อนสูงมาก ขึ้นไปเป็นกราฟสีแดงสูงเลยนะครับ แล้วพอเข้ามาตอนกลางๆปีก็ลดลงลดลง แล้วพอเข้าไปต้นปีมันร้อนอีกก็ขึ้นไปอีก สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วถ้าเรายังเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนจบการเลี้ยงก็ทิ้งออกไป ดูดเลนก็ทิ้งออกไปนะครับ ถ่ายน้ำเยอะๆก็ทิ้งออกไป ทุกอย่างก็จะวนเวียนกลับมาหาเรา วัฏจักรของการวนเวียนของน้ำไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย ESP หรือ White Spot เองก็ตาม หรือสารอาหารสารอินทรีย์ที่เราปล่อยทิ้งลงไปนะครับ มันก็จะวนเวียนกลับมาหาเราลงไปสู่สุดท้ายน้ำทะเล ในช่วงปลายปีเราเลี้ยงยากมาก แต่พอกลางปีเรา happy หมด เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่ได้คิดเรื่องน้ำแต่ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแบบนั้นครับ ธรรมชาติมันเป็นแบบนั้น ESP มันอยู่ในน้ำ10กำลัง3ถ้าเราเข้าใจมันแล้วเราทำการจัดการมันอย่างดี เช่นการตกตะกอนมัน การทำให้มันอยู่นิ่งทำได้ เราทำ10กำลัง3เป็น10กำลัง0ได้สบาย แล้วทำได้จริงๆนะครับ เราทำการตรวจ PCR ตั้งแต่น้ำทะเล ไล่ลงมาจนน้ำพิษ1ที่2บ่อตกตะกอน คุณจะเห็นว่า ESP สปอร์ลดลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วเป็นศูนย์ได้ ปริมาณน้ำนี่สำคัญมากอยู่ในหนึ่งของ carrying capacity คือความสามารถในการเลี้ยง ถ้าคุณไม่พร้อมเรื่องน้ำอย่าคิดที่จะเลี้ยงแน่นเด็ดขาดนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาคุณตกตะกอนมันแล้วมันอยู่อย่างเงี้ย เราจัดการกับมันยังไง ถ้าล้างบ่อตกตะกอนแล้วเอาน้ำที่ล้างบ่อตกตะกอนลงคลองก็จบ ไม่ว่าจะเป็น EHP หรือว่าจะเป็น white spot ที่เรากลัวมันกลับมาแน่นอนนะครับ ถ้าเรายังทำอยู่